สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะนำภาพที่ เอ ไอ สร้างขึ้นเนี่ยมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เริ่มต้นนะครับ โดยการที่ duplicate layer ก่อนนะครับ มีสอง layer นะครับ เป็น background กับเป็น foreground นะครับ ตัว background เนี่ยผมเลือกเมนู gradient map นะครับ ปรับสีให้เป็นสี monochrome นะครับ อันนี้ก็เลือกเป็นแบบ breeze นะครับ เสร็จแล้วก็ปรับค่า hue นะครับ ให้ออกเป็นโทนสีเขียวนะครับ อาจจะให้มันเข้มขึ้นนะครับ ปรับค่า brightness ไปด้วยนะครับ ให้มันเข้มขึ้นนะครับ อันนี้เป็น background นะครับ เสร็จแล้วก็นำ background layer เนี่ยไปไว้ด้านล่างนะครับ ต่อไปก็ไปเลือกที่ foreground นะครับ เลือก curve นะครับ ปรับ curve นะครับ ให้มันสีสดมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็ปรับ color balance นะครับ แล้วก็ลองเลือกดูนะครับ ต้องการให้ดอกไม้ออกมาในโทนไหนนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ mask ก็ช่วยนะครับ ลบส่วนที่เป็น background ทิ้งไปนะครับ แล้วก็กดที่ brush นะครับ แล้วเลือกสีดำนะครับ เพื่อที่จะลบส่วนที่เป็น background ทิ้งไปนะครับ ก็ใช้ brush เป็นนี้ soft air brush นะครับ แล้วก็เลือกสีดำนะครับ จากนั้นก็ลบนะฮะ ลบส่วนที่เป็น background ทิ้งไปนะครับ ก็ทำคร่าวๆนะให้ได้ไอเดียนะครับถึงกระบวนการในการที่จะตกแต่งภาพนะครับ จากนั้นก็ duplicate layer นะครับ ทีนี้ต้องการที่จะทำเงานะครับ ระบายเงาก็จะ invert ตัว mask นะครับ แล้วก็เคลียร์นะครับตัว layer นี้ทิ้งไปนะครับ เลือก brush แบบ jack brush นะครับ แล้วก็เลือกสีที่จะมาเป็นเงานะ ผมก็จะเพ้นเงาที่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ให้เลือกสีก่อนนะครับ แล้วก็จะเพ้นเงาที่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นการลงเงานะครับ โดยใช้ jack brush นะครับ ครับขั้นตอนก็มีประมาณนี้นะครับ